สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรามาหามะม่วงริมรั้วกันครับ ช่วงนี้มะม่วงก็ จะออกปลายฤดูแล้วนะครับ สำหรับมะม่วง ริมรั้วบ้านผมนะครับ เดี๋ยว แต่เราเห็นแล้วล่ะ รู้สึกตอนนี้เหลืออยู่2ลูกนะครับ ตอนนี้ น่าจะเหลืองจัดแล้วลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งก็ ใกล้แล้ว นี่นะครับ ลูกนี้นะครับ นี่ผมเอา ถุง ใส่ไว้นะครับผมกลัวว่า พอเวลานั้นมันหล่นนะครับ หล่นแล้วเราก็ เก็บไม่ได้ นี่นะครับนี่นะครับนี่สวยไหมครับอุ้ย ใบมันบังอยู่ใบมันบังนี่ นะครับ เราก็เก็บมาเลยครับ เก็บลูกนี้มาเลยครับโอ้แต่ว่าอันแรกเราต้องเอาถุงออกก่อน นี่นะครับ เก็บเลยครับอุ้ยนี่ครับ มะม่วงนี้เป็นพันธุ์มะม่วงสีทองนะครับ น้ำดอกไม้สีทองสดจากต้น นี่เหลืออีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับลูกนี้ นี่มะม่วงพันธุ์สีทองเหลืองอลามเลยครับ เก็บมะม่วงจากรั้วข้างบ้าน